ถ้าไปทางปูนก็ ไม่
สบายแล้ว
ไม่ไม่ต้องเบรกมันลากล้อเลย
อ๋อมันมีแค่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ทำไมหนาวอย่างนี้ หนาวอ่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ลานนาท่อนแคมป์วิวนะคะทุกคนเป็นคืนที่สองของที่ภูสอยดาว อันนี้กำลังจะงมไฟกลางเต็นท์กันอยู่ มาถึงมืดเลยหนึ่งทุ่ม ทีมงานภูสอยดาวปีสองพันหกร้อยห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เปิดไฟกางเต็นท์ครั้งแรก โอเค เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่นอน เหมือนไม่ได้มากางเต็นท์อ่ะ เหมือนมาเยี่ยมเพื่อนอ่ะ เหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนอ่ะ เออ บรรยากาศมันเหมือนแบบ เหมือนเรามาเยี่ยมเพื่อนต่างจังหวัดแล้วแบบมามาทานข้าวบ้านเพื่อนอ่ะ
ไหนเต็นท์อยู่ไหน
เต็นท์อยู่ไหนก่อน <laughs> ปิดไฟหมดแล้ว
นี่ไม่ใช่เต็นท์แล้วนะ
เออ เดี๋ยวตอนเช้าไปพาชมบรรยากาศของลานที่นี่นะคะ อ่า นาท่อนแคมป์วิวที่จังหวัดเลยนะคะ ที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกัน แล้วก็เจ้าของร้านก็น่ารักด้วย
แอด แอดมินไม่อยู่
แอดมินก็ไม่อยู่ แล้วก็เจ้าของร้านก็ไม่อยู่ตอนนี้เหมาร้านแล้วก็เหมาครัวด้วย
เหมาบ้านเลย
เหมาบ้านเลย
เราอาจจะนอนตรงนี้ก็ได้
เนี่ยลุงหมดที่นอนเปรย์นี่แหละ
ฉันจะได้นอนนี่แหละ มีเปลมี
อ๋อ เนี่ยนะ
แคร่มีทุกอย่าง ครบเลยที่นี่ มาเยี่ยมเพื่อนที่นาท่อนวิวแคมป์วิวนะคะ ทุกคน มาท่านเขาท่านเขากัน นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
สายฟ้า เดินทางผ่านสายกาลเวลา
เบรกไม่อยู่
เฮ้ยมันเบรกไม่อยู่เลยมันไหลลงไปจริงด้วยว่ะ
อืม มันลื่นแล้วนั่นน่ะมันกำลังลง
โอ้ยเนาะโอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ขึ้นแล้ว ไฟไหลเลย ขวาขวา คุณตัง
โห
คุณตัง พี่ขอโทษ
ให้ให้มันอยู่ร่องนะ ให้มันอยู่ร่องครับค่อยๆปล่อย
ลงไม่ยังเว้ย
ใจเย็น <laughs>
ใจเย็นก่อน
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ได้อยู่ครับมันอยู่ร่องฝั่งนี้ไม่เป็นไรผมกลัวแค่ท้ายปัดไปแล้วมันจะยาก
อืม
ถ้าไปทางปูนก็ ไม่
สบายแล้ว
ไม่ไม่ต้องเบรกมันลากล้อเลย
อ๋อมันมีแค่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับทางปูนมันก็จะลื่นอยู่นะแต่ว่าเราพยายาม พยายามไอ้ให้ล้อมันหมุนนะมันจะได้ปรับทิศทางได้
ครับ
อืม
ได้
พี่
ครับ
มัน
ค่อยๆนะไปได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ วิวสวยนะแต่ทางโหดมาก มันจะมีช่วง ห้าสิบ เมตรสุดท้ายนะ ก่อนจะขึ้นลานกางเต็นท์มันจะเป็นทางดินแบบ แบบนี้เลย แต่ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตแต่ว่าโอ้ก็ยังไม่พ้นดินอีกนะ ก็ยังเป็นดินอยู่เนาะ โอ้รถแมคโครอยู่ท่ามกลางทะเลหมอก บรรยากาศที่เลยก็สวยไม่แพ้กันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้แม่หมูก็อยู่ที่วัดพระธาตุศรีสองรักนะคะ ทุกคนก็ ขากลับก็พาแวะสักการะกราบไหว้องค์พระธาตุเสียก่อนก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็ ยังอยู่ที่จังหวัดเลยเหมือนเดิมหลังจากที่ออกจากนาท่อนแคมป์วิวนะทุกคนก็ มาขอพรก่อนค่อยกลับ
เป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นของระหว่างมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าชัยเชษฐาของลาวเพื่อที่จะมาเป็นหลักแดนแต่ก่อนนั้นทะเลาะกันเรื่องดินแดนสองกษัตริย์ก็เลยมาตกลงกันที่เนี่ยแล้วก็มาสร้างอยู่นี่สามปีโดยพระมหากษัตริย์ทั้งสองกษัตริย์นั่นนะสร้างที่นี่ แล้วก็มาปักปันจัดเขตแดนที่นี่นะจริงแล้วไม่ใช่วัด
อ๋อ
แต่เขาก็เรียกวัดวัดว่าโบราณเขาจะเรียกวัดธาตุวัดธาตุอะไรไม่มีพระประจำไม่มีกิจของสงฆ์และก็ดูแลโดยคณะผู้ปฏิบัติทางวัฒนธรรมอย่างถ้าเรามีกิจของสงฆ์แล้วก็นิมนต์พระจากวัดที่อื่นคือเพจของ
อ๋อ อืม
มันดูน่าจะสวยมาก
มูลนิธิพระธาตุศรีสองรักใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
ค่ะ
อืม
และคือนายอุดรแสวงผลก็ได้เพราะลุงจัดรายการ
อ๋อ
พื้นบ้านตำนานไทย
อ๋อ หนูเคย
อ่า
เคยได้ยินเลย
เคยได้ยินอยู่คุณบ้านตะนันไทย
พื้นบ้านตำนานไทยเนี่ย
เสียงแกคุ้นคุ้น
คุณไหม
คุ้นอยู่
คุ้น
เออเนี่ยเนี่ย
เพราะว่าหนูก็ได้ยินผ่านๆของยายของอะไรตามวิทยุใช่ไหม
อืม ตามวิทยุ
เออใช่เสียงแกคุ้นๆ
สวท อ่า